สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้ในคลิปที่ 3 แล้วเซียนหนองคายค่ะเซียนหนองคายเพิ่นส่งเลขเข้ามาให้แล้ว แต่ความชั่วงวดก่อนเพิ่นก็วิ่ง5กับ4เนาะ5กับ4เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อนะคะหวยมีเข้ามีหลุดธรรมดา ธรรมดามากๆเลย เดี๋ยวเจ๊แดงตามให้เดี๋ยวสิโทรให้เขามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมกระทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอครีมหน้าสวยหน้าสาวเจ๊แดงใส่มา2 ปี 2 ปีจะกลัวแล้วค่ะกลัว1 เดือน2 เดือนแล้วแต่ใส่มานี่สตาร์ฟหน้าเราไว้ให้คงอยู่คงทนถาวร60 ปี ในวัย60 ปีได้แค่นี้ก็โอเคแล้วเนาะหน้าบ่เหี่ยวย่นสะล่อไว้ตั้งแต่59 58นู่นค่ะยังอยู่คือเก่าอยู่ ยิ่งจะสาวสวยขึ้นกว่าเก่านะคะเนาะจะเรียกว่าหน้าสดๆยิ่งสวยค่ะก็เจ้าบอกว่าอุ้ยตัวจริงเจ๊แดงก็สวยกว่าในรูปว่าซั่นเด้โอ้ยถูกต้องหรือเปล่าเนาะเจ๊แดงว่าในรูปนี่สวยที่สุดแล้วตัวจริงท่าขี้หลีบ่แต่งก็คือขี้หายหลายๆค่ะถ้าแต่งนี่ก็คือสวยเลยนะเออสวยเลยผู้ใดบ่ว่างามเฮาก็งามเอาเองตัวเฮาแหมเฮาแต่งเพื่อความสบายใจแต่งสวยสุดได้แค่นี้ล่ะสิไปเปรียบกับท่านที่สวยกว่ามันไม่ได้จะไปเปรียบกับดาราเขาไม่ได้จะเปรียบกับนางสาวไทยนางนพมาศอะไรมันก็ไม่ได้เนาะค่ะสวยแบบฉบับเฮานี่ล่ะเฮาขี้ร้ายขี้ร้ายเนี่ยเพราะว่าแต่งมันก็ดูดีขึ้นนิดนึงถ้าบ่แต่งน่ะยิ่งแย่เหี่ยวโรยราคือน้ำคือผักบ่ได้น้ำเนาะคือต้นไม้บ่ได้น้ำเลยเวลาท่านใส่ปุ๋ยต้นไม้หดน้ำขึ้นมามันสิจังซั่นล่ะกับผิวหน้าเฮาคือกันถ้าเราไม่แต่งมันยิ่งจะซูบลงซูบลงโดนแดดโดนลมเหี่ยวย่นนี่ทุกมื้อแล้วสิแก่เร็วแก่ก่อนวัยด้วยค่ะแก่ก่อนวัยด้วยถ้าใครชอบแต่งก็มาทางนี้ได้เลยนะคะสั่งซื้อเลยตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 0928892568 065996385 นะคะโทรเข้ามาได้แอดไลน์เข้ามาได้ค่ะเนาะให้โอกาสทุกผู้ทุกคนคนแก่คนเฒ่าไลน์บ่ได้ลูกหลานบ่อยู่ก็โทรเข้ามาค่ะ 0928892568 รับสายตลอดเวลาถ้าบ่ได้รับก็โทรกลับค่ะแอดมินของเราโทรกลับนะคะแก้ปวดก็แค่เสียมยาตาก็มาแล้วเด้อค่ะยาตาก็มาวิตามินก็มาโอ๊ยแต่มันหลายอย่างน่าปวดหัวมีกาแฟมียาตาสว่างแล้วก็มีแก้ปวดกระดูกปวดเก้าลดบวมของเก้าแล้วก็ครีมความสวยความงามสบู่เพื่อความสวยงามทั้งนั้นค่ะเลขบ่ถืออุดหนุนเจ๊แดงแน่ไปซื้อเลขเบิดหลายคนนั่นเด้เอาโทรหาเซียนหนองคายอย่าเว้าหลายติตกลงเอ้าเป็นไร ต้องการโทรกับเซียนหนองคายหรือไม่ โปรดลองอีกครั้งในภายหลังเซียนหนองคายสายไม่ว่าง โอ้ย สายบ่ว่าง เอาเจ๊แดงตีตารางถ่าเนาะค่ะ เพิ่นจะแม่นหลายสาย ตีตารางถ่า เอา มาแล้วบ่ มาแล้วบ่ เจ้าว่างแล้วบ่ ฮัลโหล
ครับ สายบ่ว่าง
เออ สายบ่ว่างละ คนหลายใจ คนหลายใจหลายสาย <laughs>
มันหลายสายเพิ่นก็โทรมาเอาต่องวด
อ๋อ ไม่คงที่เลยเนาะ
เลขบ่ถืก ไอ้เลขบ่เข้าก็ยังพากันโทรเอาอยู่
อ้าว มันก็เข้าอยู่เด้ 64 6 กับ 4 เจ้าจับคู่บ่ถูกนะคะ
มันเป็นเลขบ่มักเนาะ
เออ นั่นแหละ คันมักเจ๊แดงถูกหลายที่สุดเลย
มันจับให้ก็บ่เอาดอก
เลขมักมัก 45 แล้วก็ 6 อัน 46 นี่ มักอีหลีเด้ แต่ว่าบ่คิดว่ามันจะมา ก็สิบ่ซื้อนะ เป็นหวยที่มักเลย
ผมก็บอกแล้วว่าเลขวันนั้นเนี่ย มันสิเป็นเลขอ้ายน้อง ผมสิบอกอยู่ทุกคนเลยเลขอ้ายน้อง แต่ว่าบัดนี้เลข บัดนี้มันสิเป็นเลขข้ามเศียรเนี่ยเจ้มื้อนี้
บ่
วันพฤหัส เลขข้ามเศียร
มันสิออก
เลขต่อหัวกันอย่าไปซื้อ
บ่ เลขต่อหัวคือแบบใด คือแบบอ้ายน้องบ่
ครับ คือสมมุติว่าเฮาเฮ็ดเป็นตาราง เลขมันง่อยหัวกันนะ บ่ออก
อ๋อ คือจั่ง 57 คือจั่ง 02 สิบ่ออกบ่ คือจั่ง 91 จั่งซี้บ่
คือแล้วแต่จะสูตรผู้ใดแต่ถ้าเลขง่อยหัวกันเนาะ มันเป็นตารางเนาะ
แม่น
มัน เอ้ย จักสิอธิบายจั่งใด มันเลขข้ามเศียร บอกง่ายๆ มันสิออกตรงข้ามกัน
ออกตรงข้ามหรือออกเยื้องๆ แม่นบ่
ครับ ครับ ครับ
ออกเสลียง
มาแล้ว งวดนี้ก็คือคิดว่ามันสิตรงกับมื้อยายเสีย จำได้บ่
ยายใด
แม่ผมเด้ อ๋อ มื้อเจ้ไปหาผมอยู่บ้าน
อ๋อ ครบปีแล้วบ่
ครบรอบ ครบนั่นเลย มันสิมาเลยเลขตัวนี้ เดี๋ยวให้เห็นเลขในตาราง เห็นไป
เห็นแล้ว กำลังคัดลอกอยู่เดี๋ยวนี้
นั่นล่ะ
ตัวใดมันสิมา
ขีดเส้นใต้หั่นล่ะ
ขีดเส้นใต้ 05
ครับ
ขีดเส้นใต้ 75 05 75 57 57
57 บ่ นั่นล่ะ
57
คือความหมายคือการวิเคราะห์ของผมนี่ มันเป็นเลขข้ามเศียร ถ้าเลขตรงหัวกันนี่ มันออกบ่ได้
อันเลขสัญจรนี่งวดนี้
นั่นแหละแฮงมักเลยแต่สัญจร
แม่นบ่
ย่างไปไสในเจ้าของเองก็คือการวิเคราะห์เนาะเจ้เนาะ
แม่นแม่นเฮามักเฮาเอง
แม่นแม่นแม่นมันบางอย่างนี่มันลังเล ลังเลแบบว่าเลขมันออกสองงวดแล้วมันทอกันมันออกมาตัวเดียวกันซ้ำๆเฮาก็เลยมาคิดว่า เลขเนี่ย มันสิอยู่หรือสิไป มันก็เลยสองจิตสองใจนะเจ้ บางเทื่อนี่เฮาคันให้ตัวนี้ มันสิมาตัวเก่าบ่จังซี่นะ ประมาณมันก็เลยแบบ
สองจิตสองใจ
ให้ยาก
คะนิ่ง
แม่นแม่น
เคียง
แม่นมันก็เลยฟันกับฟันยาก แต่ว่างวดนี้คือไปแล้วล่ะ ไปเบิดเลย
บ่ไปเบิดชุดโต6กับ4
แม่นไปเบิดเลยวันนี้คือเอาในเลขตารางไปเนาะ
จ้า
จำบ่ได้ล่ะอยู่ไสเนาะบัดนี้
509
เออผมบ่ได้เอาสมุดมา
509 721
ครับ นั่นแหละ
วิ่งตัวเด่นที่หางวดก่อนกะ5กับ4เนาะไปออก
ครับหาบ่มาหาบ่มา
หามาจับคู่มันถูกมันก็สิมาตัวงวดนี้
ครับผมว่าคิดว่าผมวิเคราะห์ การวิเคราะห์ของผมก็คือว่า มันไปแล้วบัดนี้มันครบรอบ ครบรอบมันสิมา แต่ว่ายายผมบอกเรื่องตัวเลขแล้วผมบ่ได้เอาสมุดมาผมมาต่อจุดบ่ได้เอาถือสมุดมาเจ๊ก็เอาตามในนั่นล่ะ
แม่นกำลังหลอกให้ท่านผู้ชมเบิ่งกำลังหลอกให้เบิ่ง
ครับ
มันจะมี509ข้องเทิงแล้วก็มี721เด่นวิ่งบน5โอ้ยวิ่งบนเป็นบนเทิงล่างเนาะ5กับ0เป็นได้ทั้งบนล่างแล้วก็จับคู่05 07 02 57 59 52เอาตัวใดมันสิมาเตะก้นเฮา0 52ตัวหนึ่งแล้วก็05 07 02มาได้เบิด
บัดนี้ผมสิเว้าความแห้งนะเจ๊
จ้ะ
เว้าความแห้งนี่หามาแห้งแห้ง
หามาแห้งบ่
งวดนี้ครับ
หามาแห้ง
ให้ติดหาเลย
ติดหาไว้
ติดหาบัดนี้ผมก็เลย จับสองมาใส่แน่จับเจ็ดมาใส่แน่จับศูนย์มาใส่แน่คือรูดหาได้เลยผมว่า
งวดก่อนเขาเจ้า
เอาให้ได้งวดเนี้ย
ให้ได้เนาะรูดหาเนาะ
ครับเอาให้ได้เลยผมว่าน้ำหนักหลายหลายมากๆเลย ผมว่าเดี๋ยวงวดนี้สิมีอันมีอัน
อันตัวใด
มันสิมีหาหยังแน่มันสิมี50ไป05ก็แล้วแต่เนาะกลับเอาเนาะ
จ้ากับตัวเดียวกันละ
บัดนี้
ถ้าซื้อก็ต้องกลับแล้วก็บนล่างนำ
50 52 52 59 57สี่หางส่ำนี้ล่ะ
50 57 59 52เนาะ
ครับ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 นี่ล่ะคือการวิเคราะห์ผมว่าความแห้งนี่มันสิมา
เป็นหลักสิบเลยแม่นบ่แต่ว่าก็มาใส่หลักร้อยอยู่นี่509
แม่น
507
ครับครับ นั่นแหละ
705 905ก็เป็นได้สามตัวนะ นี่อยู่ในนี่จับคู่คือออกจับคู่มันนี่แหละเนาะ
ครับ ครับครับครับ ผมก็ว่า
509 แล้วก็
คือสิมา
507
คือสิมาถูกทางอยู่ผมว่านี่
โอ้หวยสัญจรนี่งวดนี้ ลำปางพุ่นไหมลำปางพุ่นวะ
ก็นั่นล่ะ หวยสัญจรอยู่ หวยสัญจรอยู่เขาเจ้าต้องเอามาจังซี่อยู่แล้วเจ้
อืม ก็รอเบิ่ง
นั่นล่ะแล้วแต่ผู้มักบัดนี้แต่ว่าวิเคราะห์ก็ ให้ส่ำนั้นล่ะเป็นแนวทาง
ก็มาเข้าศูนย์อยู่เด้ เข้าศูนย์อ๋อ สิท้าวความ ศูนย์มัน0 05 02ตรงกับแม่สารคามตัว ตรงกับแม่สารคามแม่น
บ่โอ้มีคู่ตรงอยู่เออนั่นล่ะไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นๆ
แม่น ลงคลิปไปเมื่อกี้นี่02ก็บ่แน่05ก็บ่แน่เด้งวดนี้
ก็บ่เนี่ยยังว่ามันติดกันเลยเบิดเลย
นะ
ผมก็เลยว่า
แล้วก็52อีกตัวหนึ่งเอ้า52ก็เข้ากันเลย
มัน ให้เน้น บ่
เข้ากันเลยสามคู่เลย
นั่นล่ะสิบ่ได้จัดหนักซะบ่เจ้
52 02 05เข้ากันกับแม่สารคามเลย
นั่นแหละก็คือว่าเน้นห้าผมว่า
อืม อืม
แต่ว่าอย่าถิ่มศูนย์
จะทิ้งศูนย์ก็ใส่02 05 ถ้าศูนย์มา
ครับนั่นล่ะ ผมว่าหามาแฮงมาแฮง
ถ้าศูนย์มามา04 09 06เพิ่นว่าเจ้าหนึ่ง เขา
ครับ
นี่ก็มี09เนาะ
ครับ
อ๋อ
เป็นไปได้เป็นไปได้ แต่ว่า
อย่าให้ทิ้งศูนย์ติ
ใจใจนี่ ก็อย่าลืมหาเท่านั้นล่ะ
จ้ะ เป็นได้ทั้งบนล่างหาอาจสิมาบนล่างอาจสิมาศูนย์หรือว่าศูนย์อาจสิบนหาอาจสิล่างสิเนาะต้องเบิ่งหลายเจ้าประกอบว่าเพิ่นให้หานี่มาข้างล่างหรือข้างบนเนาะ
มันเป็นจังซี่แหมคันมองภาพบ่ออกเจ้คันมองภาพบ่ออก
แต่ว่า อืม
เห็นเลขผมจับไปสามตัวบ่ส่ำนั้นก็พอแล้ว
นี่บ่
ตอนนั้นก็จบแล้วบ่ต้องไปลำไร
507นี่บ่
อันละ
509นี่บ่
สองหางน่ะนะ
509 507 สลับ
เท่านั้นล่ะบ่ต้องไปเล่นหลายอย่างดอก
สลับเอาโลดแม่นบ่
ครับเท่านั้นก็ถือแล้ว
คันว่านั่นก็สลับเอาโลด59นี่มี57ก็มีเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แม่นแม่นโตดบ่โตดก็จับคู่เอาสองตัวโลด
แม่น
ในนี่จับคู่เอาสองตัว
นั่นล่ะทิศทางมันสิมาประมาณนี้
57 59 07 09 50 05แค่นี้เนาะ
ก็เท่านั้นแหละ
เออ
มันเล่นง่ายๆงวดนี้เล่นง่ายๆเลขมันสิค่อนข้างสิมาแบบว่าสิว่าสูงก็บ่สูงปานกลาง
เอา แน่แล้วเลขตัวใดอาจจะมา09ก็ได้เนาะ
หั่นล่ะหั่นล่ะ
มันก็เคยออกเรียงกันมาเด้เคยออกเรียงกัน
มันบ่มาจังไดมันงวดนั้นจำได้บ่ไอ้เอียงก็905ดิ
เอองวดนั่นล่ะปีกายพุ่น
งวดแม่เสียดิ
แม่นแม่นมาตรงกันเลยเนาะ
ไปรอบนั้นก็เป็น
บัดนี้
59บัดนี้รอบหลังก็มาเป็น57หั่นดิ
งวดได้57นี่เจ๊แดงถูกนำงวดนั้นได้หนักเด้ มันตรงกันกับหลายเจ้า ตรงกับวัดอันผู้ย่างงามโอ้ยผู้เออ
แม่น นี่ล่ะที่ว่ามาตรงกับแม่สารคามเนี่ยจัดหนักเลย
50นี่ มันมานำกันอยู่เด้เนาะงวด57เนาะงวด75มานำกัน มานำกันหลายงวดอยู่ ตัวเด่นมานำกันก็ทิ้งบ่ได้นะ
หรือเฮาเข้าใจผิดไปเองก็แล้วแต่เนาะ
ไว้วิเคราะห์หวยใส่กันตัวหลายอาจารย์
แม่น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 ก็คือว่าล่ะบ่แม่นจะหอนได้หอนเอาเนาะ
มั่นใจตัวใดก็ใส่ลงไปโลดนี่งวดก่อนก็70ตรงๆเนาะ70ตรง
โอ้ตัว70นั่นเฮ็ดได้คักบ่ได้ถิ่มทิศทางเลย
ๆบ่เอางวดนี้คักตัวใด
คักก็คือขีดเส้นใต้ล่ะคือคักแล้ว
นี่ล่ะเนาะสามคู่นี่จับง่ายๆนี่05
ครับ
57 59นี่ล่ะเอา
ครับครับ
แค่นี้ตัวเลขนั่นน่ะ
อันใดบ่จับคู่ก็จับเอามันจับมันก็สิหลาย
เนาะ09นี่ตัวหนึ่ง
นั่นแหละ
โอเค
ผมว่าบ่เหลืองวดนี้บ่เหลือ
ขอบคุณมากๆน่าจะเข้าเนาะ
ครับครับครับ
อาจจะเข้าใส่ปีใหม่ปีใหม่เลขเข้าง่ายอยู่แล้ว คืองวดว่าหันว่ามันสิมา89เด้อก็มาอีหลี เลขใกล้ปีใหม่แล้วมันสูงๆทั้งนั้นเลยคิดว่านั่นน่ะ
มันมีคนมาทวงอยู่เอ้าอัน64เด้อาจารย์บ่จับโอ้บ่จับบอกเดี๋ยวบ่มักออกอีหลี
เอองวดก่อนนี่ก็64เนาะเข้าตรงๆเนาะ
ก็เข้าอยู่ดอก แต่ว่ามันบ่ได้ตัด คันตัดก็สิ มันเลขบ่มักเจ้ เว้าง่าย
ๆ แม่น แม่น เลขเข้า เลขบ่มักเบิดเนาะ
แม่น แม่น
นี่ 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 641 541 เอ้ย
เออ
จับคู่ บ่จับคู่ 41 42 61 เหมือนว่า นี่แหล้ว บ่จับ
ธรรมดาสิมาตัดออก มันว่าผมไปมัก 61 หลาย
แม่น ธรรมดาน่าสิ 164 ไปพุ้นเด้ 154 ไปพุ้นเด้
คันแล้ว
<coughs> จังใด
จับคู่ให้ผม จับคู่ให้ผม ผมก็บ่เอา ยังว่า 64 น่ะ
นี่ เด่น 5 กับ 4 แต่มาให้ความสำคัญที่ 1 มึงดู 1 มีทุกที่เลยนะ 41 61 51 มึงดูเพิ่น เออ
เข้าใจผิด เข้าใจผิด
เออ เนาะ เข้าใจผิด จับคู่
เอา บ่เป็นหยังดอก
จ้ะ จ้ะ
กู้มือได้งวดนี้ล่ะ
เอา จับคู่ให้มันถืก มันก็ถืกตัว งวด 70 จับคู่ถูกเนาะ
ครับ ครับ
จับคู่ถูกคือถูกโลด เอา เฮาก็เล่นตัวสามตัวนี่ล่ะเป็นหลัก งวดก่อน 641 541 นี่ตัวเจ๊แดงมักเลย 54 นี่ 64 น่ะ กันมักหนึ่งนำ มันก็เลยบ่จับ 64 บ่คิดว่ามันสิมาเลยบ่จับซื่อๆ เออ
นั่นล่ะ
บ่คิดว่ามันสิมา
เลขมันเข้าอยู่ แต่ว่ามันบ่ได้ตัด คันตัดก็สิหลายหาง
งวดนี้ก็เล่นแค่สามตัวนี่พอแล้ว 509 507 นี่แนมตัวนี้เป็นหลักเนาะ
แม่น แนมที่ผมจับสามตัวสองหางพอ
โอเค บางทีอาจสิมา 50 คือว่าหั่นล่ะนะ
แล้วก็ไปโยงหน้าโยงหลังแค่สองหางเนี่ยก็พอแล้ว
โอเค ขอบคุณมากๆ
ผมว่าบ่เหลือดอก
สำหรับแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ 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 ครับ
โอเค อ่ะ ท่านผู้ชม ขอบคุณเซียนหนองคายที่ให้แบ่งปันข้อมูล บ่มีไผดอกสิมาให้ เพิ่นให้ตลอดทุกงวดทุกงวด โอ้ย ดีนำหลายเนาะ คนอื่นก็บ่ได้แบ่งปัน บ่ได้ให้ทุกเฮาทุกงวดปานนี้ เพิ่นก็อยากให้เลขเพิ่นถูก เป็นความภาคภูมิใจ เป็นความสุขของเพิ่นอีกทีหนึ่งเด้ค่ะ เนาะ หวยท่านถูกก็ดีใจ หวยท่านบ่ถูกก็เสียใจ ธรรมดาเซียนหวยนี่ คันหวยเจ้าของถูก โอ้ย เจ้าของบ่ถูกก็ซ่าง ว่าแต่เลขเจ้าของถูก เออเนาะ ทุกเซียนล่ะค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้ข้อมูลมาทางช่องเจ๊แดงนะคะ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ เซียนหนองคาย ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยไปนำกัน ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเจ๊แดงตลอดจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ